ค่ะไปแล้วในเรื่องของระบบสมาร์ทการ์ดที่ด่านศุลกากรสะเดานะคะ ซึ่งผู้ตรวจสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ลงพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ ร่วมประชุมคณะธรรมาภิบาลนะคะ พร้อมกับเยี่ยมชมระบบสมาร์ทการ์ดที่ด่านศุลกากรสะเดาค่ะ ที่ด่านศุลกากรสะเดาแห่งใหม่จังหวัดสงขลานะคะ นางทัศนี ผลชานิโก ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ 5 เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสงขลา กทจ.สงขลาครั้งที่ 2/2567 ซึ่งการประชุมในครั้งนี้ค่ะ ก็มีวาระสำคัญค่ะ เพื่อรับทราบการใช้จ่ายงบประมาณของกทจ.สงขลา ประจำปีงบประมาณ 2567 เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานกลางของกทจ.ตลอดจนรับทราบรายงานผลการลงพื้นที่สอดส่องโครงการพัฒนาพื้นที่ตามแนวพระราชดำริและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณ 2567 แล้วก็พิจารณารายงานผลการลงพื้นที่ที่สอดส่องโครงการของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสงขลา ประจำปีงบประมาณ 2567 สอดส่องเพิ่มเติม รวมทั้งสิ้น 12 โครงการ ผลปรากฏว่าได้ดำเนินการลงพื้นที่สอดส่องแล้วนะคะ จำนวน 6 โครงการ อยู่ในแผนการลงพื้นที่ระหว่างวันที่ 29 ถึง 30 สิงหาคม 2567 อีกจำนวน 5 โครงการ แล้วก็มีการขอคืนงบประมาณจำนวน 1 โครงการค่ะ
นางทัศนี ผลชานิโกบอกว่าการประชุมในครั้งนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อจะให้การใช้จ่ายงบประมาณของส่วนราชการเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล มีประสิทธิภาพ แล้วก็ประชาชนได้รับประโยชน์จากการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐมากที่สุด ในส่วนของการลงพื้นที่สอดส่องโครงการเนี่ยก็ได้มีการเน้นย้ำในสี่ประเด็นที่สำคัญค่ะ ได้แก่ การดำเนินงานต้องสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของโครงการ ระยะเวลาการลงนามในสัญญา ระยะเวลาดำเนินการที่สอดคล้องกับงบประมาณที่ได้รับการจัดสรร แล้วก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมรายละเอียดของสัญญาจ้างหรือไม่ เพื่อจะให้การบริหารสัญญามีประสิทธิภาพโปร่งใส แล้วก็ตรวจสอบได้ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยผู้ตรวจราชการพร้อมคณะก็ลงพื้นที่ไปติดตามสอดส่องโครงการจัดหา และติดตั้งระบบตรวจตู้คอนเทนเนอร์สินค้าด้วยเครื่องเอ็กซเรย์แบบขับผ่านจำนวนสองเครื่อง โดยมีนายพเดิมเดช มังคัง นายด่านศุลกากรสะเดาพร้อมคณะไปเยี่ยมชมนะคะ แล้วก็นำเสนอกระบวนการตรวจสอบตู้คอนเทนเนอร์สินค้าด้วยเครื่องเอ็กซเรย์แบบขับผ่านที่เป็นระบบ Smart Gate ซึ่งมีประสิทธิภาพสูง แล้วก็ทันสมัยที่สุดในพื้นที่ภาคใต้ เพื่อจะรองรับการเติบโตด้านการค้า การลงทุน การคมนาคมผ่านด่านพรมแดนไทย แล้วก็มาเลเซียในอนาคตนี้นั่นเองค่ะ นี่นะคะก็จะได้มีการเน้นย้ำในหลายๆ เรื่อง หลักสำคัญก็คือเรื่องของการบริหารจัดการงบประมาณเพื่อจะให้มีความโปร่งใสแล้วก็เป็นธรรมที่สำคัญ
ค่ะ
พื้นที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ
ค่ะ